นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ขันติวัณณชาดก ชาดกว่าด้วยต้องอดใจในคนที่หาคุณธรรมยาก ครั้งหนึ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสด็จมาเข้าเฝ้า ในครานั้น องค์พระศาสดาได้ทรงปรารภถึงอำมาตย์ผู้หนึ่งที่ลอบเป็นชู้กับนางสนมของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ยินว่าอำมาตย์ของท่านผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ท่าน ได้ลอบเป็นชู้กับนางสนม เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อหวนนึกถึงบุคคลทั้งสอง ก็ทั้งโทมนัสและพิโรธในคราวเดียวกัน แต่ก็ทรงสู้สะกดกลั้นอารมณ์โกรธไว้ และกราบทูลต่อองค์พระศาสดาว่า
ข้าแต่พระองค์ นั่นเป็นความจริงแท้ เมื่อแรกที่หม่อมฉันทราบเรื่อง ก็มีความคิดว่าหม่อมฉันจะอดกลั้นและนิ่งไว้เสียราวกับไม่มีเหตุใดบังเกิดขึ้น เนื่องด้วยบุรุษผู้นั้นได้ช่วยเหลือและเป็นผู้ทำคุณแก่หม่อมฉันมาก่อนนั่นเอง
สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อได้สดับคำกราบทูลของพระเจ้าปเสนทิโกศลจึงตรัสขึ้นว่า มหาบพิตรแม้แต่ในอดีตกาลก็มีพระราชาที่ทรงกระทำการอดกลั้นอย่างนั้นเช่นกัน เมื่อได้ฟังดังนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงกราบทูลอาราธนาขอให้องค์พระศาสดาตรัสเล่าเรื่องในอดีตกาลนั้น ครั้นแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงยกเหตุการณ์เมื่อครั้งนั้นมากล่าวสาธกดังนี้ ในอดีตกาลมีพระราชาองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสี ครั้งนั้นมีอำมาตย์ซึ่งเป็นที่โปรดปรานผู้หนึ่งได้กระทำการล่วงเกินเบื้องสูงโดยการลักลอบเป็นชู้กับนางสนมของพระองค์
พระสนม ยอดรักของข้า ท่านมาแล้วหรือ ข้ามารอท่านอยู่นานแล้ว คืนนี้เหตุใดท่านจึงได้มาช้านักเล่าที่รัก
เถอะเถอะเถอะท่านอำมาตย์วันนี้มีนางสนมในตำหนักเดียวกันมาซักถามข้าอยู่ตั้งนานสองนานกว่าข้าจะหาเรื่องหลบออกมาได้เนี่ยก็นานโขอยู่นะท่านน่ะอย่าเคืองข้าเลยนะท่านอำมาตย์
โถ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  พระสนมที่รักของข้า ข้าหรือจะกล้าเคืองท่าน เพียงแต่ข้ากระวนกระวายใจ เพราะคิดถึงท่านต่างหากเล่า
แหมท่านเนี่ยนอกจากจะเก่งงานราชการแล้วนะ ยังปากหวานอีกแน่
ก็ข้าน่ะรักท่าน หลงไหลท่านจนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วนี่นา
คนบ้าปากหวานที่สุดเลยอะ
ถึงแม้จะพยายามปกปิดเป็นความลับสักเพียงใดแต่เรื่องราวความสัมพันธ์อันไม่สมควรนี้ก็เล็ดลอดไปถึงพระกรรณของพระเจ้าพรหมทัตในที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็มิได้ปลงพระทัยเชื่อในทันที
ข้าแต่พระองค์ขณะนี้ได้เกิดข่าวลือว่า อำมาตย์ผู้หนึ่งได้ทำการลักลอบเป็นชู้กับนางสนมของพระองค์พระเจ้าข้า
เราเป็นกษัตริย์จะให้หูเบาเชื่อข่าวลือง่ายๆได้อย่างไร แต่เอาละในเมื่อมีข่าวลือที่ไม่เหมาะไม่ควรออกมาเช่นนี้ท่านก็จงไปสืบเรื่องนี้มาให้แจ้งได้เรื่องมาอย่างไรจงนำความมาบอกแก่เราโดยเร็วที่สุดเถิด
พระเจ้าข้า
อำมาตย์ผู้รับพระบัญชาได้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของอำมาตย์และนางสนมผู้ตกเป็นข่าวนั้นอย่างลับๆอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้ประจักษ์ความจริงด้วยตาตนเอง
เอนั่นมันท่านอำมาตย์ที่พระราชาสั่งให้เราติดตามนี่นะ มาทำลับๆล่อๆอะไรตรงนี้นะ หรือว่าเอาละต้องไปดูให้เห็นกับตา
พระสนมของข้า ท่านรู้ตัวหรือไม่ว่าท่านงดงามยิ่งนัก มาให้ข้าได้กอดให้หายคิดถึงสักหน่อยเถิด
อุ๊ย ท่านน่ะใจร้อนจริงเชียวนะท่านอำมาตย์หากมีใครไม่เห็นเราสองคนเข้าอ่ะจะนำไปกราบทูลพระราชาได้นะตอนนี้ยิ่งมีข่าวลือถึงเรื่องของเราอยู่ด้วยไม่รู้ว่าใครอ่ะเอาไปพูดกันเชียว
เราเปลี่ยนที่นัดพบกันใหม่แล้วนี่นา ที่นี่อยู่ห่างไกลผู้คนนัก คงไม่มีใครเห็นเราหรอกที่รัก ขอข้ากอดหน่อยเถิด ข้าน่ะอยากจะกอดท่านไว้อย่างนี้ตลอดไป ไม่อยากจะห่างท่านไปไหนเลยทีเดียว
แหมท่านอำมาตย์เนี่ย
ข่าวลือเนี่ยเป็นจริงหรือนี่ ช่างบัดสีนัก
เมื่อได้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองอำมาตย์ผู้รับพระบัญชาจึงนำความไปกราบทูลต่อพระเจ้าพรหมทัต
ข้าแต่พระองค์เรื่องที่พระองค์ให้หม่อมฉันไปสืบหาความจริงนั้นบัดนี้ได้ความเป็นที่แน่ชัดแล้ว ว่าอำมาตย์ผู้นั้นลักลอบมีความสัมพันธ์กับพระสนมจริงๆพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้นับเป็นเรื่องร้ายแรงนักเหตุใดเจ้าจึงแน่ใจเช่นนั้น
เพราะหม่อมฉันได้เห็นเหตุอันไม่บังควรนี้ด้วยตาของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
จากนั้นอำมาตย์ผู้รับบัญชาจึงได้กราบทูลต่อพระเจ้าพรหมทัตถึงสิ่งที่ตนเองได้ประสบมา พระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ทราบความจริงดังนี้แล้วก็ทั้งพิโรธและโทมนัสยิ่งนักคิดใคร่จะให้จับอำมาตย์และนางสนมมาลงอาญาให้สาสมกับที่ได้กระทำการลบหลู่พระเกียรติของพระองค์แต่ด้วยพระสติพระสัมปชัญญะอันหนักแน่นทำให้ชั่วครู่หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงระงับพระอารมณ์พิโรธในพระทัยได้และทรงครุ่นคิดถึงวิธีที่จะทรงแก้ไขหาทางออกกับเรื่องนี้อยู่ด้วยความกังวลพระทัย
ช่างบังอาจนักอำมาตย์ที่เรารักและไว้ใจกับนางสนมแห่งเราเหตุใดจึงกล้ากระทำการอันหยามเกียรติเราได้เช่นนี้ มันน่าจับมาประหารเสียทั้งอำมาตย์ชั่วและก็สนมเลว แต่จะว่าไปแล้วอำมาตย์ผู้นั้นก็ขยันขันแข็งเป็นผู้มีความสามารถที่หาได้ยากยิ่งและยังเคยได้ทำคุณประโยชน์แก่ราชสำนักมาก็ไม่น้อย จะจัดการยังไงดี
ในที่สุดแล้วแม้จะพิโรธและเสียพระทัยอย่างหนักแต่ด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่พระเจ้าพรหมทัตจึงตัดสินพระทัยที่จะละเว้นโทษแก่อำมาตย์และพระสนม
เอาละเราขอขอบใจท่านมากที่นำความจริงนี้มาบอกแก่เรา แต่เมื่อเห็นแก่คุณงามความดีในอดีตของอำมาตย์ผู้นั้นเราจะไม่เอาโทษหญิงชายคู่นั้น เราจะถือเสียว่ามิได้รู้มิได้เห็นมิได้ยินเรื่องบัดสีเช่นนี้มาก็แล้วกัน
โอ้พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยขันติธรรมและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่เหลือเกินหญิงชายคู่นั้นจะรู้สึกบ้างไหมว่าพวกเขาได้กระทำชั่วช้าเหลือเกิน
ช่างเขาเถิด
โธ่พระราชาแห่งข้า ทรงเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ
ฝ่ายอำมาตย์ผู้ลักลอบคบชู้กับพระสนมนั้นเมื่อเห็นว่าไม่มีผู้ใดรู้เรื่องราวความลับของตนก็นึกลิงโลดอยู่ในใจและยังคงกระทำการอันไม่สมควรนั้นอยู่เนืองๆจนกระทั่งวันหนึ่ง
ฮ่าฮ่า วันนี้เสร็จงานเร็วกว่าที่คิดเว้ย รีบกลับบ้านก่อนเวลาดีกว่า อาบน้ำให้สดชื่นแล้วค่อยแอบออกมาพบพระสนมที่เดิม บ้าว่าแล้วก็คิดถึงจริงๆคิดถึงคิดถึง
และการกลับบ้านก่อนเวลาในครั้งนี้ก็เป็นเหตุให้อำมาตย์ผู้กระทำการลบหลู่พระเกียรติแห่งองค์ราชาได้รับรู้และสำนึกถึงเวรกรรมเป็นครั้งแรก
เฮ้ยถึงบ้านเสียที เอ๊ะทำไมบ้านถึงเงียบอย่างนี้ประตูหน้าบ้านก็ปิด เมียเราออกไปไหนวะ แต่เอ๊ะ นั่นเสียงเมียเรานี่นา กำลังพูดกับใครกัน ทำไมต้องปิดประตูปิดหน้าต่างมิดชิดอย่างนี้เอ๊ะ มีอะไรเป็นความลับนักหนาลองแอบฟังดูดีกว่า
ที่รักจ๋าแน่ใจหรือจ๊ะว่าวันนี้นายท่านจะกลับดึกจริงๆ
จริงสิพี่ ท่านอำมาตย์บอกข้าเอง ว่าวันนี้กว่าจะกลับก็เกือบเช้าแหละ
โถโถโถไม่เป็นไร มีพี่อยู่ทั้งคนน้องไม่ต้องกลัวนะจ๊ะมามะพี่จะกอดให้หายเหงานะโอ้โหโห
เฮ้ยนั่นมันเมียเรากับไอ้คนรับใช้ ในเรือนที่เรารักและไว้ใจที่สุดนี่ชะมาแอบเล่นชู้กันตอนเราไม่อยู่หรือนี่ เฮ้ย
ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกภรรยาและคนรับใช้ทรยศ อำมาตย์ถลันเข้ามาในห้องทันที
นางเมียชั่วไอ้ขี้ข้าเลวพวกแกกล้าทรยศข้าเหรอ
ว้ายพี่อมาตย์
เฮ้ยท่านอำมาตย์แย่แล้วเราหนีดีกว่า
เฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้บ้างจับตัวไอ้คนชั่วกับเมียทรยศของข้าไว้เดี๋ยวนี้แล้วมัดไว้ให้แน่นอย่าให้มันหนีไปได้
เฮ้ยพวกเราจับไว้จับไว้เลยจับไว้
ภรรยาและคนรับใช้ของอำมาตย์ซึ่งถูกจับมัดจนแน่นเมื่อได้เห็นท่าทางโกรธแค้นของอำมาตย์ต่างเข้ามาเกาะขาอ้อนวอนร้องขอชีวิตด้วยความหวาดกลัว
พี่อำมาตย์จ๋า ไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะ พวกเราผิดไปแล้วจ้ะพี่
นายท่าน ได้โปรดเห็นแก่ข้ารับใช้เก่าแก่คนนี้ด้วยเถิดได้โปรดเถิดนายท่าน
อืมเจ้าน่ะเป็นเมียรักของข้า ส่วนเจ้าก็เป็นคนรับใช้ที่ขยันขันแข็งและคอยช่วยเหลือการงานของข้ามาตลอดเหตุใดพวกเจ้าจึงทรยศข้าเจ็บแสบนักแต่ถ้าข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งตอนนี้ ก็คงไม่พ้นคนนินทาว่าโหดเหี้ยม เอาละข้าจะนำตัวพวกเจ้าไปให้องค์ราชาลงโทษไปเอาตัวไป
ในที่สุดภรรยาของอำมาตย์และคนรับใช้ผู้เป็นชายชู้ก็ถูกนำตัวมาเข้าเฝ้าที่พระราชวังเพื่อให้พระเจ้าพรหมทัตตัดสินโทษ
เกิดเรื่องอะไรกันหรือท่านอมาตย์ท่านรีบร้อนนำชายผู้นี้มาให้เราด้วยเหตุอันใดกัน
ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ ข้าพระพุทธเจ้ามีบุรุษผู้คอยช่วยเหลือการงานอยู่คนหนึ่งแต่เขามีความผิดข้อหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าจึงใคร่ขอกราบทูลถามว่าพระองค์จะทรงตัดสินให้ลงอาญาแก่พวกเขาเป็นประการใดดีจึงจะสะสมกับความผิดพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าพรหมทัตเมื่อทรงได้เห็นหญิงชายผู้หมอบเฝ้าอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์กับทั้งทรงได้ยินอำมาตย์กล่าวดังนี้ก็ทรงแจ้งถึงความผิดของคนทั้งสองและทรงเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะสอนอำมาตย์ผู้นี้เช่นกันจึงทรงรับสั่งขึ้นว่า
ดูก่อนท่านอำมาตย์บุรุษที่ท่านกล่าวมานี้ในพระราชวังของเราและที่แห่งนี้ก็มีอยู่หนึ่งคน แต่เขามีคุณงามความดีที่หาได้ยากเราผู้เป็นถึงพระราชาแม้จะรู้ว่าเขาทำผิดแต่ก็ต้องสู้ข่มใจเสียไม่เอาโทษแก่พวกเขา
อำมาตย์ได้ฟังดังนั้นก็นึกสะดุ้งอยู่ในใจและรู้ทันทีว่าบุรุษที่พระราชาทรงกล่าวถึงนั้น หมายถึงตน
อะไรกันนี่ องค์ราชาทรงหมายถึงเราแน่ๆ แต่ทั้งๆที่ทรงรู้เรื่องของเรามาตลอดก็ยังไม่ทรงเอาโทษเราหรือนี่โธ่เอ้ย เรานี่ช่างชั่วช้าจริงๆจากนี้ไปเราจะซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะตั้งใจปฏิบัติงานราชการและจะไม่แอบไปพบกับพระสนมอีกเป็นอันขาด
ในขณะที่ชายคนรับใช้ของอำมาตย์ซึ่งรอดพ้นจากการถูกลงโทษก็เกิดสำนึกได้ถึงความผิดของตนเช่นกัน
โอ้ องค์ราชาผู้ประเสริฐแม้จะทรงตำหนิเราแต่ก็ยังทรงเมตตาไม่ลงโทษท่านอำมาตย์นายเราก็ดีกับเรามาตลอด โอ้ เรานี่มันเลวทรามจริงๆต่อจากนี้ไปเราจะไม่ทรยศความรักความไว้ใจที่นายมีให้แก่เราอีกแล้ว
ภายหลังจากสมเด็จพระบรมศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วไม่นานต่อมาเมื่ออำมาตย์ผู้ลักลอบเป็นชู้กับพระสนมของพระเจ้าปเสนทิโกศลรู้ว่าพระราชาทรงนำเรื่องของตนไปกราบทูลพระศาสดาตั้งแต่นั้นเขาก็เกิดความละอายและไม่กล้าทำกรรมนั้นอีกเลย ในครั้งนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าพรหมทัตพระราชาพาราณสีในครั้งนั้นคือเราตถาคตนี้เอง